สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา present ตัวเองในวิชาการเรียนเสรีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นกมลลักษณ์เรียบร้อยค่ะ เรียนอยู่เอกภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ เกิดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ชอบนะคะ ชอบเอ่อเลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็รักเด็กๆค่ะ
ฉันมันคิดไปไกลฝันเอาไว้อย่างดีว่าความรักของเราจะมีตลอดไป ในฝันของฉันมีเธอข้างกายจับมือเดินกันไปใครก็อิจฉา ดูดีทุกๆอย่าง ติดที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมา ไม่อยากได้แต่ฝันหวานให้มันเป็นจริงได้ไหมแค่เพียงเธอยอมเห็นใจ รักฉันพิจารณารักเธอตั้งแต่แรกพบไม่อยากหยุดอยู่แค่นั้นหากเธอยินดีรักกัน ความฝันคงกลายเป็นจริงขึ้นมา